แล้วก็ อย่างไรก็ตามนะคะในนามของจังหวัดนะคะท่านผู้ว่ามอบรอง
จังหวัดลำปาง ประธานเครือข่ายองค์กรด้านคนพิการ และท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกท่านครับ
ผู้อำนวยการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำปางนะคะ ที่เจ้าของ
ยั่งยืนนะครับแล้วก็การพัฒนาอาชีพใหม่สำหรับคนพิการในวันนี้นะครับก็
แต่เราเชื่อนะคะว่าทุกท่านมีอาชีพเป็นของของตนเองอยู่แล้วแต่ว่าทำ
ของโครงการนะครับในวันนี้นะครับผม ครับผม
ก็คือเป็นท้องฟ้าที่จะให้ดูว่าเป็นท้องฟ้านะท่านเกิดนะตอนนี้ ใช่ใช่นะครับ อันนี้คือย้อนเวลากลับไปเมื่อ สิบห้า ตุลาหนึ่งเก้าหกสี่
บริการกู้ยืมเงินกองทุนคนพิการนะครับที่คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการนะครับตอนนี้คนพิการในจังหวัดลำปางเองนะครับเข้าถึงกองทุนคนพิการประมาณนะครับเพื่อนำเงินเหล่านี้ไปจัดฝึกอบรมฝึกแล้วก็ดำเนินการนะครับสนับสนุนนะครับอย่างเช่น ชมรมและใช้ในงานลอยกระทงต่างๆนะครับก็ในพื้นที่เมืองยาวเองนะครับมีสิบห้าหมู่บ้านนะครับต่อไปนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนายธนูที่แก้วนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงทุกท่านนะครับเอามาฝึกอบรมเพลงนางฟ้านะครับชมรมที่สองนะครับปีนะครับไม่มีดอกเบี้ยนะครับแล้วก็อยากให้คนพิการนะครับเข้าถึง